เออเดี๋ยว ไม่ใช่ เออน้อง เอาไม่นะน้องกำเริบแล้วไปหยิบจุกนมเดี๋ยวนี้หยิบจุกนมจุกนมเร็วเร็วห้องไหนมีจุกนมมั่งห้องนี้ใช่ไหม ผมไม่ค่อยเข้าห้องนี้เลยครับ เอ้ยไม่ใช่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 หุ่นยนต์กินครับ นิวอย่ากลัวไปเลยนะ หลับไปเป็นที่เรียบร้อย เรียกวงแหวนเอานี้ก่อนใช่ไหม เรียงลำดับเลย มีรูปกากบาทหน้าน้องด้วยครับ เฮ้ยหยุดนิ่งไปแล้วเฮ้ย น้อง อย่านะอย่าทำลายมัน ไม่ น้องทำลายไปแล้วต้องไปเก็บครับแต่ว่ายังไม่พังเละเทะครับผมต้องไปเก็บก่อนครับ มันสายเกินไปแล้ว อย่ามาพูดนะมันยังไม่สาย ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว ไม่ ไม่นะน้อง ปีศาจน้องเป็นปีศาจอุ้ยห้องห้องได้ไหมหนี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  ไปประตู เร็วเร็ว น้องพังห้องนี้เหรอเอ๊ะคิดการประตู ประตู กันกันวางวางวาง ขึ้นไปด้านบนเหรอโอเค เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันแล้ว โอ้โห โอเคน่าจะทันนะครับ ลงไปกันครับ ผิดทางเหรอ โอ้โหทางนี้เอง อุ้ย นี่ไงอุ้ยเหมือน เหมือนมันน่าจะ ไม่ปลอดภัย ที่จะหยิบ น่าจะเป็นแหล่งพลังงานมันเหรอ นี่ไงต้องถืออันนี้ถึงจะเป็นที่ปลอดภัยที่จะหยิบนะครับ ไปลองดูกันครับ ถ้าเราจะทำให้มันปลอดภัยวางก่อน มีอีกไหมอยู่ไหนอะ เฮ้ยอือหืออยู่ในน้ำน้ำดำปีเลยอะ ติดติดแกน ประกบประกบ เฮ้ยน้องเกิด เร็วเฮ้ยช่วยถือหน่อยสิ ไม่ทัน อะไรนะ ทำไม
ตื่นมาไปงวด ต้องไม่ได้มาเมื่อกี้อ่ะสองอาผมมา
ตอนนี้ผมจะ กด เอาให้น้องใช่ไหม น้องจะช่วยถือ โอเค น้องช่วยถือละ เอ้ย ประตูปิดแน่เลยอะผมว่าผมย้ายทางดีกว่า ใช่ไหมประตูปิดจริงไหม โอ้ปิดจริงด้วยครับ เฮ้ย ลื่นเข้าไป โอเค เหมือนเมื่อกี้ประตูจะปิดนะครับ เพราะว่าผม เล่นไปก่อนแล้วครับ นิวหมดแรงแล้ว หนักใช่ไหมนิว นิวน่าจะหนักนะครับ เรื่องมันยิ่งแบบไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ เฮ้ย นิว ไม่นะ โอ้โห น้อง น้องใช้แรงทั้งหมดที่น้องมี ในการช่วยเรา วางต้นกำเนิดพลัง นิวถอยออกมา นิวถอยออกมาอย่าเพิ่งบัง ดูต้นกำเนิดพลังก่อนอย่าเพิ่งไปดูมัน เฮ้ย เฮ้ย ไอปีศาจมันใช้พลังแล้ว ไม่ ไม่นะนิวอ่ะ นิว อ้าวอย่าเอือบ อ๋อสลายทัน สลายทันนะครับ อืม ไม่นะ นิว ไม่นะ น้ำตา น้ำตาออกเลย ขอบคุณนะ ที่นายช่วยเรามาตลอด เชื่อขอให้นายไปสู่สุคตินะ ลาก่อน นิว อาร์ ไอ พี ครับ นิว เฮ้ย น้ำตาไหลเลยครับ สงสารนะครับ สงสารน้องอ่ะ ผมว่าผมน่าจะทิ้งศพน้องเอาไว้ก่อนนะครับ ผมว่า อ๋อ เอ้ยเอ้ย มันใช้งานได้แล้วครับ ประกบกันแล้วครับ ลาก่อนนะ นิว ฉัน ฉันยินดีด้วยที่ได้รู้จักกับนาย แต่ว่าทำไมนายต้องมาทำอย่างนี้ ลาก่อนนะ นิว ขอให้เราได้เจอกันอีก เดี๋ยวผมเก็บศพนิวก่อนนะครับ อุ้ยน่าสงสารนะมีรูปหัวใจแตกสลายด้วยครับ เขาน่าจะบอกถึงการลาก่อนของเขานะครับ ใช้ชีวิตเฮือกสุดท้ายในการทำนะครับ ทิ้งศพนิวไว้ก่อนนะครับทุกคน ฮะ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้น้องผมร้องแล้วครับ อุ้ย อุ้ยเรืองแสงแล้ว
น้องรอแล้ว ไม่สนใจน้องหรอก
ตอนนี้ผม
ไม่สนใจน้องเลยเยี่ย
นั่นน้อง
เยี่ยไม่สนใจน้องเลย
มา
แล้วกูเป็นคู่มาแล้ว
โอเคน้องไม่รักฉันเพราะว่าน้องเขาร้องไห้ นั่นแหละ โอเคครับเมื่อกี้ ผมอาจจะไม่ได้สนใจน้องมากครับเดี๋ยวกด
ไม่แปลกๆอ่ะ
โอเค หรือว่าเราจะไม่สามารถวางต้นกำเนิดพลังได้นะครับ ลาก่อนนะนิว เราอาจจะได้เจอกันอีกในสักวันหนึ่ง ใส่เลยครับมา
ต้องกินข้าวไหม เราต้องกินข้าวไหมเนี่ย หาได้ที่ไหน
ปิดแล้วครับ
พี่จ้างไอ้ฟาร์มบ็อกฟุตด้วยบอก
อ่ะอ่ะ หมุนหมุน
ปิดไปไหนเนี่ย
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า โอ้โหต่อมปีศาจเลย โอ้โหทุกคน มาแล้ว โอ้โหกี่ร่างเนี่ยโอ้โห โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่นะ
น้องที่น้ำเลยมันหัก
อ๋อไม่เป็นไร เฮ้ยใครอ่ะไม่ คุณพาเขาไปที่ไหนไปที่นี่ทำไมคุณพา คุณทำอะไรลงไป ฉันไม่ได้ทำอะไรลงไปไอเด็กนั่นมันทำฉัน
ก็เลยเจนชินอิมแพค
โอเค
ใช่ไหม
โอเค จบแล้วครับ ขอบคุณที่เล่นเกม นี่ไม่ใช่จุดจบบทใหม่ๆความลับชุดแต่งกายอีกมากมาย โอ้โห นี่คือการบอกจากลานิวครับเป็น น้องที่ น้องที่เขาพยายามที่จะ ช่วยเรามาตลอดครับ แล้วก็บอกเรานะครับถึงแม้ว่าน้องจะพูดไม่ได้นะครับเอ้าโฆษณามาตอนไหนเนี่ย
พี่สอนต่อต่อได้นะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมตัดต่อ โอเค เอ้า ไปกดอะไรครับเอ้ย ไม่ใช่เข้า Roblox สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมบอกจากลานิวด้วยนะครับ หุ่นยนต์ที่แสนน่ารัก และเขาได้จากเราไปแล้วนะครับ อย่าลืมบอกคิดถึงน้องเขาด้วยนะครับ ให้น้องเขาไปสู่สวรรค์นะครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อนนะน้องนิว เจอกันใหม่คลิปหน้า